สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel คุยก่อนเขี่ยครับ วันนี้ก็จะมาพรีวิวฟุตบอลประจำวันที่ 12 กรกฎาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็คัดมา 2 คู่ด้วยกันนะครับ ก็เป็นของโปรแกรมของลีกฟินแลนด์นะครับ ก็คู่แรกก็จะเป็น KTP ครับพบกับมาเดมฮาฟนะครับ สำหรับคู่ที่ 2 ก็เป็น HIFK ครับพบกับราตินะครับก่อนที่จะไปฟังพรีวิวฟุตบอลนะครับก็ฝากกลุ่ม VIP ด้วยนะครับมีทั้งบอลสดบอลสเต็ปบอลเต็งครับเรามีทีเด็ด VIP ครับแจกให้กับสมาชิกภายในกลุ่มเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับท่านไหนครับที่สนใจครับก็คลิกลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปได้เลยครับและที่สำคัญครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Channel ของพวกเราด้วยนะครับวันนี้สำหรับวันนี้ก็ไปฟังพรีวิวฟุตบอลกันต่อเลยครับ สำหรับคู่แรกวันนี้ครับก็ KTP ครับพบกับมาเรียมฮาฟนะครับที่ สนามอาโตตอซ่าอารีนานะครับเตะกันในเวลา 22:30 น.ครับสำหรับผลงานที่พบกันล่าสุดครับก็เสมอมากันด้วยสกอร์1-1ครับเรามาดูผลงาน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับมาเริ่มกันแค่ KTP นะครับก็แพ้ถึง 3 เกมเลยทีเดียวครับแล้วก็เสมอ 2 เกมนะครับสำหรับมารีฮามนะครับก็แพ้ถึง 4 เกมแล้วก็เสมอ 1 เกมนะครับ เรามาดูความพร้อมในวันนี้ครับสำหรับ KTP ครับสะกดคำว่าชัยชนะไม่เจอมา6 นัดติดต่อกันแล้วครับก็เสมอ 2 แพ้ 3 ครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับก่อนลงสนามครับไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มนะครับก็น่าจะยึดผู้เล่นชุดเดิมที่เสมอกับ อูรูมาด้วยสกอร์1-1ครับลงสนามครับตามแผนครับก็จะเล่นในระบบ 4-2-3-1 ครับ อันติมาคียาวีนะครับก็ศูนย์หน้านะครับก็ลงไปทั้งหมด 8 นัด 1 ประตูครับแล้ว ก็มีหน้าเป้าไว้ 21 อย่างอันตออีโรราครับที่ลงไปทั้งหมด 8 นัด 2 ประตูนะครับเรามาดูของมารีฮามกันบ้างครับผลงานก็ยังไม่กระเตื้องครับหลังจากแพ้ 4 นัดใน 5 เกมหลังครับแต่ก็เป็น ล่าสุดครับแบ่งแต้มกับ HIFK ครับ ก็น่าเป็นที่พอใจระดับหนึ่งครับก็น่าจะเห็นตัวหลักหน้าเดิมลงสนามครับสำหรับวันนี้ครับก็เลยนำทีมโดยเอเรสมาโต คาสกานะครับที่ลงไปทั้งหมด 9 นัด 1 ประตูครับลงบัญชาเกมแดนกลางครับปล่อยให้กับมูฮัมเหม็ดโอราวีนะครับที่ยิงไป 2 ประตูแล้วก็มี ชิยุเก้อีบัวกินิเก้นะครับที่ลงไปทั้งหมด 10 นัดแล้วครับก็ยังยิงประตูไม่ได้เลยครับก็จะลงเป็นตัวจริงในวันนี้ครับ สำหรับทั้งคู่นะครับก็ผลงานย่ำแย่พอกันครับโดยฝั่งของ KTP ก็แพ้คาบ้านถึง 3 เกมเลยทีเดียวครับก็ เสมอ 1 เกมครับส่วนมาริฮามนะครับก็ยังเก็บชัยชนะ ยังเก็บคะแนนนะครับก็ เป็นเกมเยือนไม่ได้เลยครับหลังจากแพ้ไปแล้วครับถึง3นัดรวดครับเสียไป7ประตูเลยทีเดียวครับวันนี้ก็มองว่าครับมาริฮามก็เหนือกว่าเล็กน้อยครับจะชนะไปด้วยสกอร์1-0นะฮะ มาต่อกันที่คู่ที่2ครับ HIFK ครับก็พบกับราตินะฮะก็คู่นี้ก็เตะกันในเวลา 22:30 น.นะครับที่สนามโบอารีนานะครับ สำหรับทั้งคู่ครับที่พบกันล่าสุดครับก็เป็น ทั้งสองฝ่ายครับเสมอมันกันมาด้วยสกอร์0-0นะครับเรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับมาเริ่ม IFK นะครับก็ชนะ2ครับเสมอ2แพ้1ครับสำหรับราติครับก็ชนะถึง2เกมครับแล้วก็เสมอ3เกมนะครับ เรามาดูความพร้อมครับมาเริ่มกันที่ FIFK นะครับก็ไม่ชนะใครมา3นัดติดแล้วครับเสมอ2แพ้1ครับแต่ก็ได้ลูกเหนียวแน่นแพ้ยากครับโดยพลาดท่าเพียง5ครั้งเดียวครับภายใน5เกมนะครับก็และเสียแค่ประตูเดียวครับส่วนความพร้อมก่อนเกมครับไม่มีรายงาน นักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับก็เตรียมส่ง หน้าเดิมลงนะครับสำหรับ FIFK นะครับก็ จะใช้ชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดครับก็มาในระบบแผน 4-3-3 ครับก็สำหรับราติครับผลงานยังเหนียวแน่นครับไม่แพ้ใครมาติดต่อกันแล้ว5นัดนะครับก็ชนะ2แพ้3นะครับ อีกทั้งไม่มีปัญหาการจัดทัพเพิ่มครับมาจากเกมชนะ HJK นะครับก็จึงน่าจะใช้บริการของ G Offen นะครับชิเนดูนะครับที่ลงไปทั้งหมด10นัด2ประตูนะครับเรามีมา คุมบ้านะครับที่ลงไปทั้งหมด10นัด2ประตูเช่นเดียวกันครับจะลงล่าตะข่ายในวันนี้นะครับ สำหรับ เฮลซิงกินะครับก็มักจะทำได้ดีเวลา ออกนอกบ้านมากกว่านะครับหลังจากที่ยังไม่เคยแพ้ใครนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับแต่กับโชว์ผลงานในบ้านได้อย่างย่ำแย่นะครับเกมที่ผ่านมาก็เป็น1เกมครับโดยอินเตอร์คูนะครับบุกมาถล่มด้วยสกอร์4-1อีกด้วยครับผิดกับราติครับที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับสำหรับเกมนอกบ้านครับก็เชื่อว่าวันนี้ครับราติจะชนะไปด้วยสกอร์2-1นะฮะ